นี่คือเหตุการณ์หลังจากฉันเล่นรีวิว skin อเมริกาอเมริกาอเมริกา
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรวะ
คือคนนั้นเขาส่งพาให้ฉันอีกแล้วว่าคนนั้นหน้าคนที่เขาส่งเวลาให้ฉันหน้าคือเสียสติไปเลยว่าฟังจากเสียงก็คือรู้ปะอาจจะมีคนแบบว่าตื่นเต้นในขนาดนั้นเข้าใจปะคนที่แบบเป็นสายฟรีไม่เติมเกมนานมากมากมากนานแล้วอะแบบเฮ้ยอีดอกดีอะโอ้แล้วคลิปนี้จะพูดสดนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพอรู้สึกคลิปนี้ฉันมีความพัฒนาในการพูดแล้วนะจ๊ะนี่
A few inches later.
ก็คือก่อนนั้นเนี่ยฉันล็อกเลนเป็นเลนอื่นอะที่ไม่ใช่ป่าคือไม่ได้กลางเลยแกแต่พอฉันล็อกเลนกับป่าใช่ปะคือได้ชัดก็มาดูกันค่ะว่าจะได้หรือไม่
นี่ก็คุยช่ำรู้สึกถึงความต่างปะนี่ค่ะลดค่ะจึง
นี่ไง ได้ไงเออ
วันนี้จะมารีวิว skin คริกซี่กีระเบิดน้ำดูค่ะดูดู
คิกซี่นะคะคิกซี่ skin จิ้งจอกจิ้งใจ ในในสวยมากบอกเลยมันจึ้ง เป็น skin ใหม่ล่าสุดที่นางเพิ่งเข้าเลยนะ ของของ global นะ เออ แล้วคือให้เล่นฟรีด้วยอะจึ้งมาก ดูดี ตอแหลตอแหลมาก
คือมันถูกใจอ่ะเอาจริงๆมันถูกใจอ่ะเฮ้ยฝั่งโน้นจะมาคิกซี่เหมือนกันไม่ได้บ้านนี่มี skin นะนี่แบบตัวจริงแน่นอนเพราะมี skin ชาวแล้ว skin นี้มีแอนิเมชันเดินด้วยนะนี่นี่เลยกางปีกบินไปหาภู
โอ้ยแล้วเจอคิกซี่เหมือนกันน่ะ ใครจะเป็นตัวจริงอ่ะ นี่แน่เลย อุ้ยมั่นเกินปะ เอาเป็นว่าดับมั่นตัวเองหน่อยเนาะเดี๋ยวมันจะเกินไป โอ๊ยเจ็บคือคุณพี่ก็เกินไปอ่ะหนูว่านะ
จริงค่ะตัวฉันอีกคนนี่เห็นด้วยนะ
นี่นี่นี่ ปลาโดนนะคะ ปลาโดนนะคะบอกเลยนะคะ นี่ยกโดนนะคะ
ครึ่งหลอดนะคะครึ่งหลอดนะคะไปช่วยบนกันดีกว่าค่ะยาย
จะไม่โดนดักใช่ปะ อุ้ย อุ้ยอะไรอย่า flicker เลยเหรอโห
แล้วแรงในขนาดนั้นนะตัวส้นตีน
อะไร อุ้ยอะไรอ่ะ
มันเอาตุ่มตริ้วมากระแทกฉันฉันเจ็บ
อ๋อ นี่เพื่อนเหรอเออยกช่ำอยู่นะเมื่อกี้
ฉันคิดว่าฝ่ายตรงข้ามรถนาอาเจช็อตนี้ก็มาประลองกันว่าใครตัวจริงด้วยปูตัวนี้
อุ้ยลาดไม่ได้ คว้าเอาเปิด ulti ละ เปิด ulti อะไรอ่ะ อืออุ้ยเล่นบนอ่ะ ไปจอยจอดีกว่าเนาะ
โอเค คือน้อยเพื่อนมาก เกมจะสี่นาทีละ นี่สกอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์งงอีดัก
คือสามนาทีจะสี่นาทีละศูนย์ศูนย์ศูนย์อยู่แล้ว
ตอนนี้คือฉันเริ่มแบบนอยร้องไห้เสียใจน้ำตาเล็ด
โอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาดัก โอ้ยนอ <laughs> ก็อยากมีบทเหมือนกันป้าทำไมอ่ะทำไมเราจะมีบทไม่ได้วะอ๋อไม่ตายด้วย
โหแล้วนางเมื่อกี้ไม่กลับมันดูถูกเหยียดหยามฉันมากรู้ไหมมันเสียใจอ่ะ งอน
เจอคนอยากจะมีบทนะคะ
หมายถึงใครหมายถึงตัวเราหรือเปล่านะเอ๊ะ งง
ว้ายโดนโดนเนี่ยน่ะตายตายอ๋อไม่ตายโอเคยาเดียวคือหน้าตบมาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> อะไรอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
โอ้คืออะไรอ่ะฉันก็แค่ยืนนินทายาเดียปะต้องขนาดนี้เลยเหรอ
มันไรขามันไรขาอย่านะคะนี่มีมีดนะไว้
จำไว้นะคะนี่คือการล้างแจน
ฉันไม่มีอันตีอ่ะฉันไม่มีอันตีเลยอ่ะฉันโดนลวงด้วยน่ะทำไงดีวะทำไงดีวะทำไงอ่ะ
อีนางโอมาเขามั่นมากแต่นี่มีมีดไงมีดไว้ปาดกี้
ตามพี่ยอนหมาไม่กัดโอเคหมาตายค่ะ <laughs> โอ้ยคือเดินตามเหมือนต้องการมีส่วนร่วมไม่ใช่เลยหรอกนะจริงจริงจริงๆโอ้ยยกไม่โดนโอ้ยโอ้ยยกไม่โดนโอ้ยไม่ได้คิวอ่ะ
คนนี้อยากได้แคล you know a แคลสามสิบแคลอย่างน้อยไม่ได้หรอ
ว้ายอะไร <laughs> มันฟิกใส่ฉันอีกแล้ววะ
แล้วงงอ่ะโฟกัสอะไรฉันขนาดนั้นวะหนีดอกตายย้อนให้หมดแล้วหมดตีจริงแล้วทีมเราก็คือจบค่ะ
ชนะแบบไม่มีบทเลยอะน้อยมาก
ตาแรกผ่านไปแล้วไปลุ้นตาสองจะมีบทไหมจะมีบทยังจะมีบทกี่โมง
ตาที่สองเริ่มจ้าคิกซี่อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ <laughs> ขำอะไรอย่างงงมาก
เออคือเสียสติเมื่อกี้ไม่ได้เป็นนางเอกไงก็เลยแบบก็เลยแบบไม่พอใจโกรธเป็นบ้าตริว
ตานี้ฉันต้องมีบทให้ได้ฉันต้องเป็นแบบนางเอกนางจับเพราะงั้นเราจะไม่ยอมแพ้นะคะทุกคนเราต้องแบบห้าสิบคิวตายสู่
ขอไม่มากค่ะตอนนี้ขอห้าสิบคิวก็พอไม่มากค่ะไม่มาก
จะพาเธอนั้นไปลอยทะเล
พร้อมหรือยังกับเพลงนี้อยู่ดีๆก็ขึ้นมาในหัวก็เลยแบบขอร้องหน่อยละกัน
ตอนนี้ตัวล้วงก็ เยอะอีดอกเยอะ ตอนแรกจะบอกว่าไม่เยอะ
เพราะงั้นพี่กิลเดอร์ดูแลหนูด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ จูบูจูบู
ว้ายป่าฉันโดน
ใคร ใครมามั่นป่าฉันอย่ามาชี้หน้าแนท
ป่าฉันโดนแกป่าฉันโดนจ้า ป่าฉันโดนแก ป่าฉันโดนแก
โอ้รู้แล้วค่ะว่าโดนพูดซ้ำทำไมวะงง
อะไรวะ ไม่ได้คิวเลย
อ๋อแล้วหนึ่งคิวนี้คืออะไรหรือคะ
ฮือ จะพาเธอนั้นไปลอยทะเล ฮือฮือฮือ อะไรอะเห็นหน้าใครเมื่อกี้ มีแจนเหรออะไรอะพิมพ์อะไรอะ
อ่านไม่ออกค่ะ
ฮือ ฮือจะพาเธอนั้นไปลอย อ้อยอ้อย อ้อยเจ็บอ้อยเจ็บ อ้อยเจ็บ
นี่นะคะมันมากอีดอกหิวอะไรอ่ะไม่ฉันไม่ได้หิวแต่ฉลามมาจากไหนนี่ไม่ผิดแต่ฉลามผิดทุกคนผิดเพราะเราคือความสวย
จะพาเธอนั้นไปลอยทะเล ฮือฮือรถฮือ
ลอยช่ำร้องช่ำอีดอก
กำลังไปค่ะอุ้ยตันสวยมากแม่ ตันสวยเกินปะ จะพาเธอนั้นไปลอยทะเล โอ้ร้องเพลงนี้เราเล่นเก่งอะเลิศเกินปะ
เพราะงั้นเราจะร้องให้ตลอดค่ะขอมันจ้องเกินมา
ฮือ ฮือฮือ โอ้ยลดเกินลดเกินแกลดเกิน
รู้สึกว่าร้องเพลงนี้แล้ว damage จะบวกแรงขึ้นจึงขึ้นมันขึ้นอีเด็กแว้นมากแหละเจอค่ะเจออากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ฮือ อ้าว มีคนตกรถตกรถคือตกรถแต่ รถรถพังเลยเนี่ยรถพังเลย
เม็ดจากฟ้าจะลงทันพวกหล่อนค่ะอีนางพวก ตริว
จะพาเธอนั้นไปลอยทะเล อะไรคะลอเลี้ยวคีบฉันค่ะ เลนหล่อนอยู่ไหนคะไปเลยกลับไปเลย
โหแล้วฉันดูเป็นคนใจร้ายมากเลยอะจริงๆก็ไม่ได้ใจร้ายแบบนั้นหรอกนะคะ ฟังสิคะเชื่อหนูสิคะ
ว้ายลอเลี้ยวลอเลี้ยวโดนลอยทะเล ฮือเออลอเลี้ยวกูลำเดี๋ยวร้องให้ฮือจะพาเธอนั้นไปลอยรถโกนะ จึงปะ อย่ามายุ่งกับฉันเออถูกหนูว่าพี่พูดถูกค่ะ
เห็นปะเราเลี้ยวลำได้เมื่อกี้เพราะอะไรเพราะฉันไงร้องเพลงไปเมื่อกี้เพราะสนอกี
วะ เล่นบนน่ะ เล่นบนโดนลอยทะเลไปแล้วว่า อะไรอ่ะ ฮือ ฮือฮือสภาเท่านั้นไปลอยทะเล ฮือ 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 อะไรอะอะไรอะอ๋อไม่มีอะไรเนาะตีบัฟเฉยๆ
ถามจริงน้ำใยปะก็มันเพราะอ่ะก็คือไม่ลองไม่ได้แล้วนะจริง
อุ๊ย อะไร โอ้ยยกสวยมากยกสวยมาก โอ้ยสวยมากสวยมาก สวยมากแกสวยมาก คือแบบลอยทะเลเลยอะอีดอกลอยเลยอะ จะไม่โดนลวงใช่ปะ น่ากลัวนะ ไปอุ้ย ว้าย ว้ายโดนตัน ฉันโดนตันจ้าฉันโดนตันป้าฉันโดนตันเฉยๆป้า เอออ้าว อ้าว
เก่งแค่ไหนแต่ก็แพ้ภัยการดับมันหัวเกิดมาอีกทีก็มันต่อสิคะรออะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยฉันยกไม่โดนอ่ะ ไม่ว่ากันเนาะเออแต่สวยอยู่ ฉันจะไม่ตายเพิ่มแล้วนะคะฉันจะตายแค่นี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าฉันตายเพิ่มเดี๋ยวจะไม่ได้ เอ็ม วี พี
ฉันจะตายแค่นี้ฉันจะทำแค่นี้มีอะไรปะ มีอะไรก็พูดกันตรงๆได้นะ ว้าย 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 ว้ายอะไรอ่ะอะไรอ่ะ โดนลอยทะเลอ่ะเมื่อกี้อ่ะน่ากลัว
จบค่ะจบค่ะรีบจบค่ะเดี๋ยวนี้จะเดทเพิ่มแล้วมันจะไม่สวยนะคะสกอร์จบสิจบสิคะ ใครตีป้อมได้ก็จบสิคะ
โอ๊ยโอ๊ยไอ้ <laughs> โดนเตะก้านคอเกือบหัก เออจบจบจบอีดอกจบจบ จบสิตีป้อมสิเนี่ยตีสิ เลิศ รอเรียกตายด้วยเลิศตอนนี้ต้องได้เอ็มนะปะ ตอนนี้ต้องได้เอ็มแล้วแหละจริงๆคือแบบเลิศขนาดนี้
เฮ้ยฉันไม่ได้แอมทำดีขนาดนี้ไม่ได้ได้ไงวะงงว่ะโอ้อย่าเอาเอ็มไปอ่ะเอาไปทำไมวะโอเครีวิวคิกซี่ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะขอไปหาก่อนว่ามีตัวอะไรบ้างฝากกดไลค์กดติดตามกันเยอะนะกดแชร์ให้ด้วยล่ะถ้าอยากสนับสนุนกันเยอะๆสมัครสมาชิกมาก็ได้นะจ๊ะเพื่อเป็นการสนับสนุนอยู่ไกลๆและไปหาตัวรีวิวเพิ่มเดี๋ยวมานะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ